ดีค่ะคุณผู้ชม เปิดรายการกันที่สนามบินอีกแล้วนะคะ คราวที่แล้วเรามาส่งอแมนด้าใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะอแมนด้ายังอยู่นี่ค่ะตรงไหนมาไม่เหมือนอแมนด้าดูชุดซะก่อนเราเล่นนะคะอแมนด้าตัวจริงก็คือไปอยู่ที่ไมอามี่แล้วนะคะ ส่วนตอนนี้ปอเปียนะคะ ก็ cover เป็นอแมนด้านะคะ จากปรากฏการณ์ที่บอกได้เลยนะคะว่า lookbook ของอแมนด้าเนี่ยถูก cover อย่างแพร่หลายมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะปอเปียจะมาส่งบุคคลที่สำคัญมากๆนะคะ ต่อสายสะพายของประเทศไทยณตอนนี้นะคะ นอกจากจะมีทีม TPN แล้วนะคะ ยังมีอีกทีมหนึ่งนะคะที่เป็นกองกำลังหนุนหลังที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือทีมภูเก็ตนั่นเองนะคะ จะมีใครมาบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่านะคะ อ่ะสิ้นสุดทางเลื่อนหนึ่ง เดี๋ยวไล่ไปทีละคนกันเลยนะคะ
แล้วนะครับ
อันนี้นะคะ
อ่าคร
พี่กบนะคะเจ้าของ
สวัสดี
ับ
ฉายากบนี้ที่เรารัก
ครับ
ตรงที่เรารัก
นะคะ
โอ้
อุ้ยจริงๆแล้วก็รักกันทุกกบอะเนาะ
เราทุกกบครับเราทุกกบครับพี่
เออเออใช่ไหมเออ
นะคะ พี่กบเป็นไงบ้างตอนนี้แฟนๆนางงามเทใจปันใจจากพี่กบไปให้นี่แล้วค่ะนักบิน
กัปตันกัปตัน
อ๋อต้องยอมเขาครับเขาก็เป็น ของใหม่ในสายตา
ของ
ว้า
โอ้ย โอ้ย เลยก็จริงก็แบบก็ดูแบบก็ดูตื่นตาตื่นใจอะนะเป็นแบบ ตัวล่ำๆผมทองทองน่ารัก
เออ เออ
ครับ
นี
ก็เขาดูแลแมนด้าเป็นอย่างดีแล้วก็ดีใจด้วยครับ
่ แล้วเป็นไงคะล่าสุดลูกสาวบอกเหินเวหาขับเครื่องบินขับเรือ
ลูกสาวกิจกรรมเยอะมากขนาดยังไม่เข้ากองกิจกรรมแน่นมากครับ
เยอะมาก
ก็อยากให้ลูกสาว enjoy ทุกวันกับกิจกรรม ที่พี่ปุ้ยพี่ณเขาเตรียมให้ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
ใช่ครับ
นะคะอ่ะมาถึงบุคคลถัดไปนะคะ
ครับผม
พี่คิมค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
อุ้ย โอเคพี่คิมเป็นไงบ้างัคะ
สวัสดีคร บสวัสดีครับทุกคนก็ดีใจนะครับวันนี้ก็ดีใจได้เลิกบินนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็ถึงที่ไมอามี่ก็คงประมาณสัก2 ทุ่มกว่าเกือบ3 ทุ่ม flight เดียวกับที่น้องบินนะครับของ Turkish Airlines ครับผมอ่าฮะ
ก็คืออีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้เจอหน้าน้องแล้ว
ก็ ใช่ใช่ใช่ก็นัดกันแล้วว่าเดี๋ยวไปถึงก็ไปทานข้าวกันที่บ้าน น้องพี่ปุ้ยก่อนนะครับแล้วก็มาคุยกันนู่นนั่นแล้วก็เพราะวันรุ่งขึ้นเนี่ยน้องก็จะเข้ากองแล้ว
ค่ะ ใช
นะครับใช่ใช่
่ เจอไปถึงนู้นเจอน้องแค่ไม่ถึง24 ชั่วโมงเองใช่ไหมเนี่ยน้องก็เข้ากอง
ใช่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 ถูกต้องรู้สึกเข้ากอง9 โมงเช้านะครับแต่ว่าน้องก็คงเตรียมตัวตั้งแต่นู่นแหละ6
ค่ะ
โมง7 โมงแล้วก็เห็นว่าพี่ปุ้ยว่าจะออกจากบ้านก็น่าสัก8 โมงหรืออย่างเงี้ยนะครับก็คิดว่าก็จะไปส่งพร้อมกันหมดแล้วก็เท่าที่ผ่านมาก็ถือว่าน้องก็สู้เต็มที่นะครับแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะแล้วก็เยอะในที่นี้หมายความว่า
ค่ะ
น้อง enjoy เพราะจริงๆเนี่ย
Enjoy
ที่ไปเนี่ยพี่เข้าใจว่ากองเนี่ยทำให้น้อง relax รู้จักพื้นที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยพี่ก็มีความรู้สึกว่าน้อง
อืม
enjoy ทุกที่ที่น้องไป แล้วก็น้องก็มีความสุขเท่าที่คุยกันเนี่ยน้องบอกว่า
ค่ะ
happy มากแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ทุกคืนที่กลับมาเนี่ยอันนี้คือต้องยอมรับน้องจริงๆว่าน้องมาทำการบ้านนะครับ น้อง
ค่ะ
มาทบทวนคำถามคำตอบที่หลาย
ใช่
ๆ ท่านส่งมาให้นะฮะต้องขอบคุณแฟนๆน้องด้าทุกคนเลยจริง
อืม
ๆ แล้วจะบอกว่าด้าไม่เคยละเลยตรงนี้นะครับ หลังจากกลับบ้านไปแล้วเนี่ยอาบน้ำเสร็จสิ่งที่เราเห็นก็คือที่รู้กันก็คือเขาจะเอามาอ่านมาทบทวน แล้วก็รุ่งเช้าเขาก็ตื่น อันนี้เป็นกิจวัตรประจำวันเขาแล้วก็
ค่ะ
energy เยอะมากเลยบอกน้องว่าอย่าตกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนพวกเราอากาศอย่าตก เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็ energy ไม่ตกเขาบอกว่าไม่มีตกอันเนี้ยแค่ sample เล็กๆ
นี่
เดี๋ยวเข้ากองใหญ่กว่านี้ครับผม
คนชื่นชมทีมภูเก็ตเยอะมากเลยนะจากคลิปไลฟ์ที่สัมภาษณ์ไป
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อืม
ขอบคุณมาก
มีเทคนิคในการแบบว่าดูแลนางงามในทีมยังไงบ้างคะทำไมแบบนางงามแกร่งขนาดนี้
ก็ จริงๆก็ต้องบอกว่าอย่างพวกเราอย่างทีมภูเก็ตนะไม่ว่าพี่กบพี่ปอนนะฮะพี่โบโบ หรือว่าน้องชายหรือว่า พี่เองเนี่ยเราให้สิทธิเสรีภาพกับน้องนะครับ
ค่ะ
คือทุกอย่างจะต้องผ่านกระบวนการความคิดของกองและก็ส่งมาหาน้อง น้องจะเป็นคนตัดสินสุดท้ายว่าจะเอาแบบไหน อันนี้เราพี่ถือว่าเป็นการที่ทำงานร่วมกันนะครับ เพราะสุดท้ายจริง
อืม
ๆ แล้วเนี่ยพวกเราไม่มีอะไรไปตัดสินใจเขาหรอก แต่เขารู้ว่าตัวเขาทำได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นการที่เราพุชมากฝืนเขามากเขาโอเคโอเคค่ะ แต่จริงๆเขาทำไม่ได้ อันนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จ จะต้องบอกว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ตัวน้องเขาด้วย
ค่ะ
แล้วก็น้องเขาเป็นคนที่หนึ่งวินัยเคร่งครัดสองมีความรับผิดชอบสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ถือว่าน้องโอเคมากครับ
นี่เห็นพี่ปอนบอกว่าอะไรนะถ้าใครมีข้อเสนอแนะอยากจะให้แบบว่าให้น้องทำอะไรเนี่ยก็ติดต่อคนในทีมได้เลย
ได้เลยทุกคนเลยครับที่เป็นทีมภูเก็ตนี่บอกพวกเรามาได้เลย
อืม
แล้วเราจะส่งสารต่อให้ แล้วเราก็มานั่งคุยกันว่าเออน้องทำตรงนี้ได้ไหมทำไม่ได้ไหมหรือทำได้หรือทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่จะบอกว่ารับทุกคำ
นี่
ที่ส่งหาเรานะครับผมก็ขอบคุณอีกครั้งสำหรับแฟนๆของอแมนด้านะครับแล้วก็แฟนๆทีมภูเก็ตเราก็พยายาม
ค่ะ
keep ตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามทำให้ทุกเวทีมีคุณภาพที่สุดครับผม
นี่ถ้าสมมติแบบว่าไปถึงที่นู่นแล้วเจอน้องเนี่ย
ครับ อือฮึ
ประโยคแรกที่จะพูดกับน้องคือคำว่าอะไรคะ
หนูสู้มากลูกเก่งมาก <laughs> เก่งมากครับผมครับผมครับครับ
นะคะขอบคุณพี่คิมค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฉันจะให้ดูอีกหนึ่งบุคคลนะคะที่มีความสำคัญกับน้องมากๆคุณแม่
<laughs> ใช่
รู้แล้วว่าน้องด้าสวยเหมือนใคร
ไปให้กำลังใจลูกค่ะ
นี่
สู้ๆฟ้ามงกับ
คิดถึงไหมคิดถึงลูก
คิดถึงมาก
วิดีโอคอลหาน้องไหมลูก
จะหัวเราะ
ไม่แค่คุยกัน
ผ่านโทรศัพท์
ใน ใช่นิดหน่อย
อ๋อ
แต่ว่าแม่คิดถึงแล้ว
ถึงค่ะ
คุณแม่ทุกคนรักน้องมากเลยคนไทยทุกคนตอนนี
ค่ะ สาธุขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
้ คุณแม่ได้ข่าวว่า ทางพี่ๆที่นู่นนะคะเขารอฝีมืออาหารคุณแม่อยู่จริงหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ทราบเหมือนกันแต่ให้ทำถ้าทำได้ต้อง ทำได้นิดหน่อยค่ะไม่ทำได้ทำไม่ได้เยอะค่ะทำได้นิดหน่อย
แม่
เห็นว่าน้องด้าชอบกินแกงเหลือง
อ๋อแกงเหลืองค่ะ
คุณแม่พอทำได้ไหม
อ๋อมีพริกแกงอยู่แล้วค่ะพี่คิมซื้อไปแล้ว
อุ้ยถ้าไปถึงที่นู่นนะคุณแม่อยากจะพูดอะไรกับน้องเป็นประโยคแรกบ้าง
โอ้สู้ๆลูก สู้สู้
ถ้าลูกสาวได้เป็น Miss Universe อะ เราต้องอยู่อเมริกา1 ปีอะแม่ยอมไหม
แล้วยอม
ยอมเหรอ
ยอมค่ะได้ค่ะ
ยอม
ยอมนะแม่เนาะขอบคุณค่ะคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
เดินทางเยอะมาก โอ้ my god อุ้ยมีสกรีนชื่อด้วยนะคะคุณธีรศักดิ์นะคะ อ้าวชื่อคุณแม่คุณฉันธนา
กาญจนา
อันนี้คือยังไม่ได้โหลดใช่ไหมคะ
ยังครับเดี๋ยวกำลังจะไปโหลดเลย
ครับเดี๋ยวจะไปโหลด
พี่คิมอธิบายอันนี้ก่อนมีกอล์ฟด้วย
อันนี้เหรอครับอันนี้ก็ เพื่อฆ่าเวลาครับเล่นๆฆ่าเวลาครับผมสำหรับเวลาหลังจากน้องเข้ากองแล้วก็
ค่าเวลา
ไปตีกอล์ฟ
เอาเวลาไปทำให้เกิดประโยชน์โดยการออกกำลังกายครับ
อันนี้ถามตรงๆนะคะไปเชียร์น้องหรือว่าเตรียมตัวจะย้ายประเทศคะ
<laughs> ถ้าน้องได้เดี๋ยวย้ายไปอยู่นิวยอร์กเลยฮะสักปี
อุ้ย
<laughs>
งั้นหนูขอเตรียม
ไปเปิดร้านอาหารที่นิวยอร์กครับ
งั้นหนูขอคว้าธุรกิจ ตู้กับข้าวนะคะ
ที่ภูเก็ตไว้ใช่ไหมฮะ
<laughs>
<laughs> ไปเปิดสาขาที่นิวยอร์กฮะถ้าน้องได้ฮะ
ดีใจมาก
<laughs>
กระเป๋ากอล์ฟนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
ของพี่กบเยอะสุดหรือว่าของพี่คิมเยอะสุดคะ
ของพี่กบ 3 ใบนั่นนะฮะใบใหญ่สุดเลย ชุดไม่น้อยกว่าอแมนด้าครับ
อ๋อ จริงหรือเปล่าพี่กบ
ไม่ขนาดนั้นครับ
กี่ชุดคะ
ผมก็มี
20 กว่าชุด
10กว่าวันที่เราอยู่ 18 19 วันก็18ชุดเลย
<laughs> อ่า
เออไม่มีชุดนอนนะคะเพราะว่าพี่กบไม่ใส่นะคะ
ครับผม ยัง ไม่รวมชุดนอนเอ้ยอ๋อชุดนอน
อ่า
เพราะไม่มีใส่นะคะ
อ๋อไม่ใส่
<laughs>
อ่า ครับผม
มีแฟนคลับนะคะมาขอถ่ายรูปคุณแม่นะคะ
ลูกชายหมามีคนโตฮะ
แล้วแฟนคลับทักว่าพี่ คิมเป็นคุณพ่อแมนด้าหรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณแม่ดีใจ
ดีใจฮะ
ค่ะ
แม่บอกว่าได้ผัวเด็กเมื่อกี้
<laughs> ลงไปแล้วนะคะสำหรับการพูดคุยสัมภาษณ์แล้วก็เป็นการส่งทีมภูเก็ตไปในตัวนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญนะคะ ที่มีผลต่อกำลังใจของอแมนด้าแล้วก็ทีมพี่ปุ้ยพี่ณะแล้วก็ทีมพี่ๆ TPN ที่อยู่ที่ฟลอริดานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาอยากจะให้กำลังใจพวกเขานะคะ ให้พวกเขาแบบว่าฮึดสู้เนาะแล้วก็ให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคนอีกหลาย ๆ คนนะคะที่อยากจะส่งกำลังใจผ่านพวกพี่ๆทีมภูเก็ต ผ่านพวก พี่คิมพี่ กบนะคะ แล้วก็คุณแม่ฉันทนาด้วยนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง PP The Creative ด้วยนะคะ ไม่แน่นะคะผมเปียก็กำลังคิดอยู่ว่าแบบจะไปอเมริกาดีไหมนะคะ ก็ตอนนี้มีความคิดที่ว่าอยากไปเชียร์อแมนด้านะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอแมนด้าน่าจะได้มงสาม มากๆมากๆนาทีนี้คืออแมนด้าคือเต็งแบบว่าเต็งเต็งหามเต็งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนแรกคิดว่าแบบหรือว่ายังไงดีจะ top 5ไหมแต่ตอนนี้นะคะ ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมันหมดไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีแต่มง ตอนนี้ในภาพในหัวเรานะ เราไม่ได้กดดันนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามงแท้แน่นอนนะคะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเห็นด้วยนะคะ ก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าคิดว่าแมนด้าเนี่ยได้มงเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวปอไปจะมาตอบคอมเมนต์นะคะ คุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย